สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Connect Condominium ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่โบจะพามาชมกันนี้ค่ะ เป็นคอนโดมิเนียมห้องชุดนะคะ ที่น่าอยู่มากๆเลย ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดเหนือค่ะอำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับที่นี่นะคะ เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ และมีที่จอดรถค่ะ เพียงพอให้กับลูกบ้านทุกคนอีกด้วยค่ะสำหรับในห้องนะคะ วันนี้ที่เราจะพาไปชมกันจะมีทั้งหมด 2 ห้องค่ะคุณผู้ชม ให้คุณเลือกเลย แอบบอกนิดนึงว่าห้องที่เราพาไปชมกันนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวิวสระว่ายน้ำของโครงการนั่นเองค่ะ ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนตามโบขึ้นไปชมด้านบนกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าไปชมห้องกันดีกว่า ห้องของเรานะคะจะมีทั้งหมด 2 ห้องค่ะ ห้องเลขที่ 9/279 และ 9/280 ค่ะ ในห้องนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะคุณผู้ชมมีขนาดพื้นที่ 30.35 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเปล่าค่ะ แต่ว่าจะมีนะคะเป็นห้องที่ติดริมสระพอดีเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลย ลองไปชมกันดีกว่าค่ะ นอกจากมุมนี้นะคะที่เราจะทำเป็นมุมรับแขกแล้วนะคะ โซนที่ติดกับทะเลค่ะ จะเป็นมุมห้องนอนพอดีเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้แบบพื้นที่เหลือๆเลย จะวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังได้ค่ะ ซึ่งเขาจะมีเป็นประตูบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของโซนห้องนอนไว้อีกด้วยค่ะ และด้านหลังค่ะก็จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวนี้นะคะก็จะมี built-in ชุดครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ และที่ติดกันเลยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งห้องค่ะคุณผู้ชม เป็นห้องที่ติดกันเลยค่ะ ห้องเลขที่ 9/280 นั่นเองค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นขนาดพื้นที่เท่ากันเลยก็คือ 30.35 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องครัวนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น และก็ 1 ห้องน้ำวิวดีเหมือนกันค่ะ ลองไปชมกันดีกว่าค่ะ เป็นวิวสระว่ายน้ำพอดีเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมคอนเน็กภูเก็ต เริ่มต้นจากถนนเจ้าฟ้าตะวันออก มุ่งสู่ถนนศักดิเดช1ให้ขับตรงมาประมาณ 800 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นให้ขับตรงตามทางมาเรื่อยๆประมาณ 300 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
และที่นี่ค่ะกับ Connect Condominium ค่ะ ถูกใจกันไหมคะสำหรับวันนี้ที่โบพาไปชมกันถึง 2 ห้องด้วยกันค่ะ และด้านหลังที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวของคอนโดมิเนียม และก็ได้วิวของ sport club อีกด้วยค่ะ เรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบจริง ๆ นะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่าน Facebook Fanpage ค่ะ J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกท่านไปชมที่ไหนกันบ้างติดตามกันได้ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลากันแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ